สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าอย่าเพึ่งมันใส่เสียงผู้พากย์เด้อจ้า สวัสดีวันเสาร์วันหยุดเด้อค่ะ ของใครหลายๆคน มื้อนี้ก็สิพามานับเบิ่งป้องต้นบักหมากเด้อค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีจักป้องนับเบิ่งเด้อค่ะ มีกี่ป้องเพิ่นจังได้เป็นหมากได้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณอีกแบบหนึ่งแม่นคือความเพิ่นว่าอีหลีตัวค่ะต้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ นับเบิ่งกี่ป้องต้องสิบเจ็ดป้องขึ้นเด้อค่ะ มันจังสิเป็นหมากเด้อค่ะพี่น้องจ้านับเบิ่งรอบบ้านก็สามสิบกว่าต้นเด้อค่ะ
Wow.
ผู้ขานี่แหละได้ปลูกไว้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ลองนับเบิ่งเด้อค่ะ เอาคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งก็ลองนับเบิ่งเด้อค่ะคำนวณเบิ่งว่ากี่ป่องกี่ป่องแม่นๆคือความเพิ่นว่าอีหลีตัวจ้าสรุปสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องก็พามาเบิ่งคำนวณเบิ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปวิดีโอหวานจ้า